นั่งดู TikTok ชิวๆ พร้อมกับกาแฟนิดเดียว อ้าวหมดแล้ว เปรี้ยวปากเลย อ๋อ ได้รับภารกิจมาละ ไปจับโจรใช่ปะ จัดให้ ใส่หล่อแป๊บ โอ้ลืม นี่ แล้วก็ใส่แว่นตาไป ทีละขั้นตอนไป อืมไป อืม ไอ้แดงเดือดลูกพ่อ ได้เวลาขี่เจ้าละ นายบอกว่าพื้นที่แห่งนี้ใช่แน่ๆ เอ้ย มันนัดเราไว้แล้วมันหายไปไหนวะเนี่ยฮะ โถ่ย นี่ เอาล่ะ ทำตัวเป็น spy เข้าไว้ ไอ้รูปนี้โอเค ชัดเลยไอ้หมอนี่แน่ๆ เตรียมตัว อ๋อเจอละ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ย
หยุดละ
เอ้ยเอ้ย อะไรวะ ตำรวจเหรอ โถ่ย เกือบไปแล้วเฮ้ย จังหวะนี้ไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ย
ไปไหนเออ เออ
เอ้ยเลยเลยเลย โอ้ยเกือบแล้ว
มันวิ่งไม่สนใจเล็บขบกูเลย เฮ้ย
ยังตามมาอีกเหรอ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้มันยิงสวนเลย
เลิกตามสักที
โซเชียลบอกกูหน้าตาดีเดี๋ยวก็มีแฟนตกลงมาจากฟ้า แล้วกูมองไปสี่สิบห้าชั่วโมงแล้วไม่เห็นอะไร
เฮ้ยหลีกไปอย่าขวางทางไอ้ดำเฮ้ย
ไอ้ห่าเอ้ยเรียกกูดำเฉยเลยอะอะไรเนี่ย
หลบสนอกกูตาย
เป็นอะไรกันวะเนี่ย โอ้ช่างมันหาแฟนต่อ
ต้องยิงไปสองนัด
เออ นิ่งไปเลยไหมล่ะมึงอะ เออ เก่งนักเหรอ
โอ้เจ็บแล้ว
ฮะ
โอ้
มึงจะหนีกูไปทำไมอะฮะ
โอ้
ไอ้ห่าเอ้ย อยู่นิ่งๆสิ
โอ้ย
อยู่นิ่งๆเป็นไหมฮะ
โอ้ยโอ้ย โอ้